ต่อตอนที่2พิธีสรปัตตัสละ ในครานั้นเนี่ยกษัตริย์ชนะมีชัยมีความแค้นที่บิดากษัตริย์ปริตกสิทธิ์เนี่ยถูก งูกัดตาย โดยที่ท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องราวที่ต้นตระกูลเนี่ยเคยไปเผาป่าขันธกะทำให้เหล่าพญานาคเนี่ยตายจำนวนมาก หลังจากที่มีการประชุมกันแล้ว กษัตริย์ ชนะมีชัยเนี่ยหรือชนมีชัยะเนี่ยชนมีชัยะเนี่ยก็ ท่านก็อัญเชิญส่งเทียบเชิญไปให้เหล่า ฤาษีโยคีทั่วราชอาณาจักรทั้งนอกเมืองในเมือง เหล่า ฤาษีโยคี ก็ได้เดินทางมาที่ยังเมืองหัสดินาปุระเนี่ยแหละ ในเมืองหัสดินาปุระเนี่ย ก็เป็นที่ที่เหล่านาคทั้งหลายมารวมตัวกันตายที่นี่แหละ มันเป็นที่มาของพิธีนาคปัญจมีนั่นเอง กษัตริย์ชนะมีชัยได้สั่งให้ ก่อกองไฟขนาดใหญ่แล้วท่านบอกว่ากองไฟกองนี้เหมือนไฟแค้นในใจเรา มันจะไม่มีวันมอดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีสรปัตตัสละเนี่ยมีการจัดขึ้น8วัน 8 วันโดยที่ไฟในพิธีเนี่ยไม่เคยมอดลง ฤาษีที่ถูกอัญเชิญมาเนี่ยมีเป็นพันกว่า โดยแบ่งเป็น2ทีมนะ ทีมเช้ากับทีมดึก ฤาษีทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันน่ะพันกว่าคน แล้วในมหาภารตะก็มีการพูดถึงฤาษีอยู่2คนนะ ในฤาษี2คนเนี้ยก็มีการสนทนากันนะว่าพวกนาคเนี่ยมันเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทีเนี้ยฤาษีที่ สารตนะเนี่ยพระฤาษีสารตนะเนี่ยก็เลยเล่าให้ฤาษีอีกคนนึงฟังว่าเหล่านาคเหล่านี้น่ะเป็นบุตรของพระนางกรัทลุและพระฤาษีกัสยปะพรหมเทพบิดรมีลูกชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ แล้วพญานาคที่มากัดเนี่ยพระกษัตริย์ปริตกสิทธิ์ตายเนี่ยหรือมหาราชปริตกสิทธิ์เนี่ยตายเพราะฝีมือตักกษะนาคราช ถามว่าทำไมรู้ว่าเป็นฝีมือตักกษะนาคราชก็เพราะว่าพญาตักกษะนาคราชเนี่ยเป็นพญานาคสีแดงมีปีกสีดำ หลังจากที่ตักกษะเนี่ยฆ่ากษัตริย์ปริกสิทธิ์ตายเนี่ยท่านก็บินหนีออกมาจากหอคอยงาช้าง ทหารก็ไปทูลไงว่าเนี่ยเห็นพญานาคตัวเบ้อเร่อเลย มีปีกสีดำมันบินออกมาจากหอคอยงาช้าง ลูกชายเนี่ยแค้นมากยังไงต้องแก้แค้น ก็เลยทำพิธีเลยอัญเชิญเหล่าพราหมณ์และโยคีมาทำพิธีสรปัตตัสละเพื่อที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พญานาคให้มันหมดไป พิธีเนี้ยก็ได้ดำเนินมาวันแรกในวันที่1เนี่ยเหล่าอสรพิษและงูที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน 100% เนี่ยตายก่อน สัตว์ นาคเนี่ยจะเป็นกึ่งเทวดากึ่งเดรัจฉานแต่งูที่เป็นเดรัจฉาน 100% เนี่ยจะไม่มีฤทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำพิธีสรปัตตัสละเนี่ยงูที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน 100% ก็ถูกดูด อะเป็นหลุมดูดอากาศนะเป็นหลุมดูดอากาศก็กลายเป็นแบบงูเนี่ยมันก็ถูกดูดลงมาเนี่ยตายกองไฟร้อง น่าสงสารมากพิธีดำเนินไปจนถึงประมาณวันที่4พระแม่มนัสสาหรือพระแม่มาริสาเนี่ยทนไม่ไหวพระแม่มาริสาคือเทวีแห่งอสรพิษพระแม่มนัสสาเนี่ยเป็นบุตรของพระศิวะกับพระแม่คงคาพระแม่มนัสสาเนี่ยเป็นลูกที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์เกิดจากกล่องดวงใจอันศักดิ์สิทธิ์เป็นเทวีที่มีผิวกายขาวอมเหลืองสวยงามมากพระแม่มาริสาเนี่ยจะมีบริวารเป็นงูแล้วก็หงส์พระแม่มาริสาเนี่ยท่านทนไม่ไหวอ่ะ สงสัย คือท่านทนไม่ไหวอ่ะเหมือนกับว่าท่านคิดในใจอ่ะสงสัย ตายหมดแน่เลยพอเข้าถึงวันที่เมื่อเข้าถึงวันที่5เนี่ย ท่านทนไม่ไหวแล้วไงท่านก็เลยคิดแล้วไงว่าจริงๆก่อนหน้านั้นน่ะท่านก็คิดแล้วนะว่า จะทำยังไงอยู่ดีๆบริวารของท่านน่ะที่เป็นพญานาคเนี่ยคุยกันอยู่ ถูกดูดเข้าไปอยู่ดีๆพญานาคก็ลอยดูดเข้าไปถูกดูดไปที่กลางกองไฟในพิธีสรปัตตัสละ พระแม่มาริสาเนี่ยท่านทนไม่ไหวทีเนี้ยท่านคิดว่า มันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศที่สามารถเปลี่ยนใจกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยให้เลิกอาฆาตพยาบาทเหล่านาคได้คนคนนั้นน่ะที่ได้รับการคัดเลือกจากพระแม่มาริสาหรือพระแม่มนัสสานั่นก็คืออัสกะหรืออัสกะ อัสกะเนี่ยเป็นพราหมณ์ ซึ่ง เป็นลูกครึ่งพญานาคกับมนุษย์แต่เป็นมนุษย์แท้เพราะว่าพญานาคเนี่ยนะถ้าพญานาคผู้ชาย มีลูกกับมนุษย์ผู้หญิงอ่ะเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นพญานาคแท้ 100% อาสซิก้าเนี่ยนะหรืออัสกะเนี่ยมานพอัสกะเนี่ย มีบิดานะมีบิดาชื่อพระฤาษีชลักกาลุก ส่วนมารดาเนี่ย ชื่อนางนาคมณฑา มณฑาเนี่ยเป็นลูกสาวพญาวาสุกี อาสซิก้าเนี่ยมีศักดิ์เป็นหลานพญาวาสุกีนาคราช พระแม่มนัสสาเนี่ยได้เดินทางไปคุยกับอาสซิก้าขอร้องให้ ช่วยชีวิตเหล่าพญานาคทีก่อนที่จะสูญพันธุ์ อาสซิก้าก็เลยต้องเดินทางไปที่นครหัสดินาปุระเนี่ยแหละ เพื่อขอเจรจากับกษัตริย์ชนะมีชัยให้ อโหสิกรรมเถิด ทีเนี้ยความที่ว่าอาสซิก้าเนี่ย ก็คือเป็นมานพหนุ่มนะ ก็คืออายุประมาณ 20 กว่า และเป็นคนที่รูปหล่อมาก ทีเนี้ยอาสซิก้าเนี่ยก็ไปถึงที่หน้าวังแล้วขอเจรจากับกษัตริย์ชนะมีชัยไง ทีเนี้ย ถ้าเป็นพวกพราหมณ์หรือฤาษีเนี่ยเมื่อเดินทางมาถึงเมืองนี้เนี่ยจะได้เชิญเข้าวังหมด เพราะว่าเขากำลังมีงานใหญ่ก็คือการทำพิธีสรปัตตัสละ 24 ชั่วโมง พิธีสรปัตตัสละถูกจัด 8 วัน ทั้งวันทั้งคืนเลย 24 ชั่วโมง เมื่อกษัตริย์เนี่ย คือตอนนั้นอ่ะมันจะมีพราหมณ์โยคีเดินทางเข้าเมืองเยอะอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาจะไปรวมตัวกันน่ะ เหมือนกับว่าตอนเช้า 500 คน แล้วพวกที่เหลือเนี่ยก็มาทำพิธีเอาตอน คือผัดเวรกันน่ะ ผัดเวรกัน คนละผัดเวรกันน่ะ คนละรอบอ่ะ คนละรอบ รอบตอน 6 โมง 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และหลังจากนั้นก็เป็นอีกรอบหนึ่ง พิธีสรปัตตัสละเนี่ยก็ถูกจัด 24 ชั่วโมงอ่ะ มีพญานาคจำนวนมากตาย ตอนถึงวันที่ 4 เนี่ยนะ พญานาคที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย ได้ไหลลงมาพร้อมกันทีเดียวอ่ะ เยอะมากมายเลย ซึ่งวันนั้นแหละที่ว่าพระแม่มาริสาหรือพระแม่มนัสสาเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวแล้ว พอเข้าวันที่ 4 อ่ะ พอเข้าวันที่ 4 เนี่ยมีพญานาคตายจำนวนมาก พระแม่ทนไม่ไหวแล้วจะต้องทำอะไรบางอย่าง ทีเนี้ยอัสสกะเนี่ยก็ขอเจรจากับกษัตริย์ชนะมีชัย โดยมานพหนุ่มอัสสกะหรือพราหมณ์หนุ่มอัสสกะเนี่ยได้ใช้เหตุผลน่ะขอคุยกับชนะมีชัย ซึ่งกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยเป็นคนที่มีความแน่วแน่มาก ในวันแรกเนี่ยก็ไล่กลับไปแล้วก็บอกว่าคือเราตั้งใจว่าคือจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์งูให้หมดจักรวาล ซึ่งอัสสกะนี่ก็ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่ากษัตริย์อารมณ์ไม่ดีอยู่กษัตริย์อารมณ์ไม่ดีอยู่ทีเนี้ย วันที่6เนี่ยอัสกะขอคุยนะแต่ว่ากษัตริย์เนี่ยไล่กลับไม่ยอมคุยทีเนี้ยพอวันที่7เนี่ยอัสกะมาคุยใหม่ขอเจรจาตั้งแต่เช้าเลยทีเนี้ยช่วงที่กษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยมานั่งบนแท่นบัลลังก์เพื่อดูพิธีการประกอบพิธีสรปัตตัสละซึ่งช่วงที่มีการประกอบพิธีสรปัตตัสละก็มีเหล่านาคราชเนี่ยไหลลงมาจากสวรรค์เนี่ยมาไหลถูกดูดจากสวรรค์เนี่ยแล้วก็มาตายในกองไฟเนี่ยมากมายมหาศาลกษัตริย์ชนะมีชัยก็ดูไปสังเวชไปดูไปสังเวชไปในครานั้นนะ พญาตักกษะเนี่ย ขึ้น คือในวันที่5ในวันที่4วันที่5เนี่ยพญานาคจำนวนมากตายแม้แต่พญาตักกษะก็เกือบตายพญาตักกษะเนี่ยจะเป็นเพื่อน กับพระสุริยะเทพทีเนี้ยตอนที่พญาตักกษะกำลังถูกดูดลงมาเนี่ยพญาตักกษะเนี่ยได้แปลงร่างเป็นงูแล้วก็ไปรัดบนคือบางตำนานบอกว่า พญาตักกษะไปหาพระอินทร์แล้วก็ใช้แล้วก็แปลงร่างเป็นงูแล้วก็ขดรอบบัลลังก์ของพระอินทร์ทีเนี้ยบัลลังก์ของพระอินทร์เนี่ยก็เลยถูกดูดจะมาเข้าในพิธีสรปัตตัสละได้ซึ่งมันจะมีภาพโบราณโบราณน่ะในวิกิพีเดียใน Google น่ะมันจะมีเป็นภาพ มันจะเป็นภาพ ส่วนใหญ่เขาจะวาดคือมันมี2ตำนานไงบางตำนานก็บอกว่าเป็นพระสุริยะเทพบางตำนานก็บอกว่าเป็นพระอินทร์แต่ว่าในภาพที่เอ๋เห็นนะที่ว่าเป็นภาพโบราณโบราณน่ะจะเป็นราชรถของพระอาทิตย์นะที่ว่ามีงูสีแดงอ่ะรัดอยู่ งูสีแดงอ่ะไปรัดราชรถของพระอาทิตย์แล้วด้วยอิทธิฤทธิ์เนี่ยของพิธีสรปัตตัสละเนี่ยก็ทำให้ พญาตักกษะถูกดูดมาส่งผลให้ พระอาทิตย์ ก็จะต้องถูกดูดมาเข้ากองไฟในพิธีสรปัตตัสละได้ นี่คือความ Amazing มากแม้แต่พระสุริยะเทพ ยังต้องมาตายเพราะมนุษย์หรือ ทีเนี้ยในคานั้นเนี่ยอะ วันที่2เนี่ยอาซิก้าเนี่ยก็มาพูดเจรจาแล้วก็ ตอนเช้าเนี่ย วันแรกที่ไปถึงเนี่ยคือมันเป็นตอนเย็นแล้วกษัตริย์อารมณ์ไม่ดีพอตอนเช้าเนี่ยกษัตริย์อารมณ์ดีใช่ไหมอาซิก้าก็มาแบบเนี่ยนะท่านรู้ไหมว่าบรรพบุรุษของท่านเนี่ยเคยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พญานาคมาแล้วนะเนี่ยอรชุนบรรพบุรุษของท่านเนี่ยเคยเผาป่าขันธกะแล้วก็ทำให้ลูกเมียเขาตายและพญาตักกษะเนี่ยท่านต้องสูญเสียลูกและชายาไปเพราะบรรพบุรุษของท่านเนี่ยฆ่าตายดูท่านรู้ไหมว่าเนี่ย บรรพบุรุษของท่านเนี่ยก็เคยฆ่าพญานาคเยอะมาก ทั้ง แล้วก็ บรรพบุรุษของท่านเนี่ยเผาป่าขันธกะเพื่อจะสร้างเมืองอินทรปัตเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองอินทรปัตเนี่ยก็ถูกสร้าง บนเศษซากความตายของเหล่านาคจำนวนมาก ภายหลังเมืองอินทรปัตเนี่ยก็เลยแบบเหมือนเจอภัยธรรมชาติล่มไปอ่ะ ก็พูด คือเมืองหัสดินาปุระเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนกลางของอินเดียนะ ส่วนเมืองอินทรปัตเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ทางแถบปากีสถาน ภายหลังเมืองนั้นเสื่อมอำนาจไป คนอพยพออกมาอะไรมา ส่วนเมืองหัสดินาปุระเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนกลาง ก็ทำเลชัยภูมิดีกว่า ก็เลยทำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากกว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ พราหมณ์อัสกะก็เทศอ่ะ คุยกันไปคุยกันมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็ ชาวเมืองก็โห่ร้องแล้ว เพราะว่าราชรถของพระสุริยะเทพ กำลังจะถูกดูดมาเข้ากองไฟโดยที่มีงูสีแดงรัดอยู่ ทีเนี้ย กษัตริย์ชนะมีชัยเห็นว่าถ้าพระสุริยะเทพตายเนี่ยสงสัยอ่ะโลกใบนี้ก็ต้องตายด้วย ทีเนี้ยกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยก็เลยสั่งให้เหล่าพราหมณ์และโยคีหยุดการไล่คาถา หยุดการไล่คาถาพระเวท พิธีสรปัตตัสละก็เลยหยุดลง เพราะว่ากษัตริย์ชนะมีชัยอ่ะกลัวว่าพระสุริยะเทพจะตาย นี่คือจุดเริ่มต้นของวันนาคปัญจมี วันนาคปัญจมีคือวันแรกของการสิ้นสุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นาคราช ซึ่งเป็นวันที่กษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยยอมอโหสิกรรมให้กับพญานาคตักกษะ แล้วท่านก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าต้นตระกูลท่านน่ะก็เคยเผาป่าขันธกะเพื่อที่จะสร้างเมืองอินทรปัต การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นาคราชครั้งใหญ่สุดเนี่ยก็เกิดในยุคของกษัตริย์ชนะมีชัยเนี่ยแหละ การเผาป่าขันธกะเพื่อที่จะสร้างเมืองอินทรปัตในคานั้นเนี่ย ก็สร้างความแค้นน่ะให้กับพญาตักกษะถึงมนุษย์เนี่ยอายุสั้นไงอรชุนตายแล้วไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพญานาคก็ยังอยู่พญานาคมีอายุขัยยืนยาวอ่ะ อรชุนเนี่ยแก่ตายไปแต่ก็ลูกหลานก็ยังอยู่ก็เป็นเหตุให้เนี่ย มีความคิดอยากจะแก้แค้น ป่าขันธกะหรือป่าขันธวระที่ถูกทางตระกูลปานพเผาไล่ที่เนี่ย ก็คือเมืองตักกษะปัจจุบันคือเมืองตักกะเมืองตักกะศิลาหรือเมืองตักกษะก็คือป่าขันธวระ เมืองตักกะสะเมื่อก่อน ก่อนที่จะมีการสร้างเมืองตักกะสะก็คือเป็นป่าขันธวาระมาก่อน เผาหลังจากที่มนุษย์เผาป่าขันธวาระก็มาสร้างเมืองอินทรปัต ภายหลังเมืองอินทรปัตเนี่ยเจออาถรรพ์บางอย่างอะทำให้เมืองล่ม ภายหลังเมืองเนี้ยก็ชาวบ้านก็เปลี่ยนจากชื่อ ตอนแรกเป็นป่าขันธวาระและชาวบ้านก็ มาสร้างบ้านเมืองที่เนี่ยคือมนุษย์น่ะลุกล้ำที่พญานาค มีการเผาป่ามีการสร้างเมือง จากป่าขันธกะก็กลายมาเป็นเมืองอินทรปัตมีคนมาอยู่อาศัยนู่นนี่นั่น แต่มันมีอาถรรพ์บางอย่างทำให้เมืองเนี่ยไม่เจริญแล้วก็ล่มสลายไป หลังจากที่เมืองนี้ล่มสลายไปราชวงศ์ที่อยู่ เมืองใกล้ๆเนี่ยก็มายึดแล้วก็ตั้งเป็นเมือง ตักกะสะ โดยที่ในเมืองตักกะสะเนี่ยจะปัจจุบันนี้นะ ในเมืองตักกะสะจะมีวัดตักกะสะ มีศาลตักกะสะ เพราะว่าคนอินเดียที่อยู่ในเมืองตักกะสะเชื่อว่าพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ย พญาตักกะสะเป็นเจ้าที่ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเมืองตักกะสะคือที่ตั้งของตักกะศิลา และก็เป็นเมืองที่ พระสงฆ์ได้มาสร้าง นาลันทา มหาวิทยาลัยนาลันทาคือมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก มหาวิทยาลัยนาลันทาจะมีหอสมุดนาลันทา ซึ่งรวบรวมเอกสารพระไตรปิฎก มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยรุ่งเรืองมาเป็นพันปี จนมาสมัยศตวรรษที่ 11 เนี่ย ราชวงศ์โมกุลที่เป็นอิสลามเรืองอำนาจ ก็เลยทำให้มีการต่อสู้ สุดท้ายเนี่ยมีการฆ่าพระเป็นพันรูปแล้วก็เผา ฆ่าเผา มหาวิทยาลัยนาลันทาเนี่ยถูกเผา ห้องสมุดนาลันทาถูกเผา วัดถูกเผา พระถูกฆ่าตาย ทางพญาตักกะสะนาคราชเนี่ย เป็นพญานาคที่นับถือพุทธนะ ลูกสาวเนี่ย นาคกัลยาณีที่มีปีกก็เป็นนาคนับถือพุทธ คือพญานาคมันจะมีสองสายอะสายที่นับถือพุทธกับสายที่นับถือฮินดู พญาตักกะสะนาคราชเนี่ยเป็นนาคที่นับถือพุทธ แล้วในเมืองตักกะสะเนี่ยก็จะมีมหาวิทยาลัยตักกะสะที่เหล่าพราหมณ์เหล่าคนที่มีความรู้เนี่ยจะส่งลูกมาเรียนที่เนี่ยกษัตริย์ส่งลูกมาเรียนที่ตักกะศิลา ตักกะศิลาตั้งอยู่บนเมืองตักกะสะ โดยชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนชื่อจากเมืองอินทรปัตมาเป็นเมืองตักกะสะ เพราะแต่เดิมแล้วเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดมันคือป่าขันธกะ ซึ่งป่าขันธกะเป็นป่าสมุนไพร เป็นป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์มากอ่ะ เป็นแต่ก่อนอ่ะเป็นป่าขันธกะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะไปเก็บสมุนไพรไปเก็บผลไม้เป็นป่าขนาดใหญ่ โดนมนุษย์ยึดไปแล้วก็ไปสร้างเมืองอินทรปัตแต่เมืองนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน จนชาวบ้านก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองตักกษะ แล้วก็อยู่มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งเมืองตักกษะเนี่ยจะมีโบราณสถานนั่นก็คือซากมหาวิทยาลัยนาลันทาซากมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งคือมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรก แล้วก็ในเมืองตักกษะจะมีโบราณสถานเยอะทั้งวัดตักกษะ ศาลตักกษะ มหาวิทยาลัยนาลันทา ซากมหาวิทยาลัยตักกศิลา นี่คือ ข้อมูลที่คุณสามารถหาได้ใน ยังไงก็ได้ จะไปอินเดียจะหาข้อมูลจากในวิกิพีเดีย หรือจะหาข้อมูลใน Google หรือจะแบบไปเที่ยวไปดูตักกศิลา ก็คือว่า ป่าขันธกะก็คือเมืองตักกศิลาในปัจจุบันนี่แหละ เมืองตักกศิลาหรือเมืองตักกษะก็เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสำคัญสำคัญใน อารยะอินเดียโบราณ อารยธรรมโบราณ ตักกศิลาก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่เกิดมาก่อนนาลันทา ตักกศิลาเนี่ยเกิดมาก่อน มหาวิทยาลัยตักกศิลาเนี่ยถือกำเนิดมาก่อน พอพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในอินเดียเนี่ยเหล่าพระสงฆ์ก็มาสร้างมหาวิทยาลัยนาลันทา ซึ่งมีพระสงฆ์มาศึกษาหาความรู้ที่เนี่ยเป็นพัน ในสมัยมหาราชองค์ไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าในอินเดียจะมีมหาราชอยู่3คนน่ะที่เผยแพร่พุทธศาสนา 1 อโศกมหาราช 2 สาลีวหาร 3 วิทูลทพะ พระเจ้าอโศกเนี่ยจะเกิดหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานน่ะ200 กว่า พระเจ้าสาลีวหารมหาราชก็300ประมาณ380ส่วนพิทูลทพะเนี่ยมาเกิดยุคหลังๆอ่ะประมาณไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าทั้ง3คนนี้มีบทบาทในการเผยแผ่พุทธศาสนา แล้วก็สร้างโบราณสถานอะไรพวกนี้ นี่คือข้อมูลค่ะ ก็ขอจบเท่านี้แหละ ก็ดูในนี้ได้ค่ะ nakingblogspot.com